เชิญครับเชิญครับเชิญครับ นี่ไงเพิ่งเข้าไปแป๊บเดียว
ผู้กำกับสวัสดีค่ะ อ๋อ มากับท่านแหม
ไม่ได้มากับท่าน
ยกลอยเลยยกยกไอ้ตรงที่ handle ซ้ายขวาเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวแบบช่วยอ่ะ
เดี๋ยวโซ่
พี่พี่โต้ไปช่วยดู
เออเข้ามา พี่โจ้รถต่อเดี๋ยวเจ้าที่เขากันรถ
ก่อนพระรอพี่อ้อย
ผมแจ้งผมแจ้งพระแล้วครับ
ไม่ถึงพระเร็วไม่ได้เออไม่แต่พูดถึงว่าอย่าช้ามากพระรอพระรอพอได้เวลาอ่ะเดี๋ยวคนนี้ช่วยยกนี่พระเอกช่องเจ็ดท่านอันนี้พระเอกอาหลองพระเอกอาหลอง อ่ะเดี๋ยวไปด้านนี้
เดิมครับผม ครับแล้วต่อไปขอการเชิญทุกท่านสมาทานศีลห้าพร้อมกันครับผม ยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา พันเต วิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลาญาจามา ตาติยมปีมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเน
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมเมสมิชาจลาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมา
วิภา กมิเห ตา นิ ปวังคามิยถา สนา นังภาวนา มิโต ปรัง กามาทา นัง กา มิ ตุวิทังติยถา
โส ชา นา ปาร มา มิโน ปัท ยาหิตรา ปัจจ ติระเม วะ นุทาวติ เยจะโค สัมมาทา ค เต ธัมเม ธัมมา นุวัติโน เลชนะ ปารเพ สันติ มา จุเท ยังสุทุตรัง การทายทานมา เว ปะ ยา โอกา โน กมยังทะทุระมัง ตา ตราทิรติเม เช ยา หิตว กาเม
ครับ ถวายเสร็จแล้วครับ ครับถวายเสร็จแล้วลุกลุกขึ้นยืนก่อนนะครับขยับถอยหลังนิดนึงครับผมเดี๋ยวรอทอดผ้านะครับผมครับลุกขึ้นยืนเลยครับผม ท่านครับผมนั่งนั่งเทียบรองที่เดิมครับผม
เอตานมัทายาเอวังติทันติยาตโย อายัญจะโคดาคินาดินนาสังคัมหิสุปฏิทิตา เอคาลตังหิตายาสาทานาโสอุปกปติ โสยปูชาจักตาอุลาลา กาตังอนัปปกันติ
ภาวะตุสัพพมังคลัง
ลาคันตุสัมปเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนะสดาสุทิภวันตุสัพพธัมมานุภาเวนะสดาสุทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนะ
พี่พรนะพี่พรเรียนเชิญ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ ขอครอบครัว
คุณพิมพ์คุณพิมพ์
นั่งนั่งนั่งไม่อยากให้นั่งหน้าท่านเดี๋ยวภาพออกมาไม่งาม ใช่
นี่เรียกเลยนะเพราะเป็นกล้องกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งชิดกันเออนั่นแหละนั่นแหละมีมีใครมาซัก
โอเคพร้อมนะครับ
ชิดให้ชิดเลยฮะ
โอเคภาพครอบครัวนะครับ หนึ่งสองสามมองกล้องครับ
เอ้ย
มองกล้องนี้นะครับ
มองตรงๆเลยฮะได้ทุกกล้อง
มองตรงๆครับ
อ่าท่านก้มหน้านิดนึง อ่าเอาลูกได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมอ่ะ
อ่าเชิญเชิญ เอาจริงสร้างกลุ่มไลน์ก็ได้
ขอกล้องกล้องสื่อครับกล้อง กล้องสื่อจะขอให้กล้องสื่อก่อนครับ
ค่ะ เอาครับค่ะใครใคร
เดี๋ยว
ขอใหม่ก็ได้ไหม
เป็นคน
เดี๋ยว
ขอกล้องสื่อ
จัดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดเป็นชุดๆเลยนะ
กล้องสื่อ ขอกล้องสื่อก่อนกล้องสื่อตรงนี้
เดี๋ยวพี่จัดเป็นชุดๆเลยนะฮะ เดี๋ยว
โอเคพร้อมนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
ข้างหลังข้างหลังอย่ายืนกันนะ
โอเค พร้อมนะครับ โอเคนะครับ
อ่าเรียบร้อยค่ะช็อตต่อไปค่ะทางเจ้าจัดเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าเซตต่อไป
อ่ะใครได้ค่ะ
ไม่เป็นไรฮะนั้นว่าเลย
อ่าท่านท่านอยู่กับที่
พี่อ้อย พี่อ้อยนั่ง นั่งขานั่งขานั่งข้างเก้เนี่ย
หรือว่าจะได้เตรียมได้กว้างนะ
นั่งข้าง เก้ขยับเก้ขยับค่ะ
พี่อ้อยอยู่ด้วยเลยข้างท่านอ่ะ อ่าแถวหลังอย่ายืนเลยฮะเพราะว่าบัง บังพวงมาลาตรงๆนะครับจะได้ทุกกล้องเลย เอาพร้อมนะครับมองตรงๆนะครับ มองตรงๆนะครับจะได้ทุกกล้องเลย โอเค ลองได้สักรูปนะ อืม แล้วมันผ่านเราได้ไงวะเนี่ย ได้ไหมฝาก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 
สอนสอน
พร้อมนะครับพร้อมมองกล้องกล้องกลางเลยนะครับ พร้อมครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ โอเคไหมครับ โอเคเนาะ
โอเค
ต่อไปเป็นทีมช่องเจ็ดนะคะ
นึกถึงที่นึกถึงอยู่ยังไม่เปิด เดี๋ยวนะทีมช่องเจ็ดนะ
เจ็ดเชิญค่ะทีมช่องเจ็ดเชิญค่ะ
ช่องเจ็ดเชิญครับช่องเจ็ด
เชิญนะเชิญนะ เชิญนะ
แล้วช่องเจ็ดเชิญ ผู้จัดช่องเจ็ด ผู้จัดช่องเจ็ดเชิญด้วยเลยนะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดู
สองสาม ให้ยิ้ม ส่งคุณอาสวยๆหล่อๆหนึ่งสองสาม ขอบคุณทุกคนนะครับ สามมองกล้องครับ
โอเค
โอเค ขอบคุณนะครับเรียบร้อยเนาะ ตรงไหนลูก ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ วันนี้คุณไม่
ขออนุญาตนะครับ ตัว
ทีมทีม ป๊อปมาลูก ป๊อปมาลูก
นั่งนั่งตรงหน้าท่านก็ได้
นั่งข้างหน้าท่านได้เลยค่ะ
ตรงๆเลยฮะได้ทุกกล้อง
กล้องท่านเรียบร้อย
เดี๋ยวพี่จัดเป็นชุดๆเลยนะ เดี๋ยวพี่จัดเป็นชุด
นางสนองว่าโอ้โหยังอยู่ตรง
ข้างหลังข้างหลังอย่ายืนกันนะ
โอเค พร้อมนะครับ โอเคนะครับ
นักแสดงช่องเจ็ดนักแสดงช่องเจ็ด
เชิญนักแสดงค่ะ
นักแสดง พี่อ้อยอยู่ด้วยเลยครับ แถวหลังอย่ายืนเลยฮะเพราะว่าบัง บัง
ไม่งั้นไม่พอ
เดี๋ยวออกสื่อ มองตรงๆนะครับจะได้ทุกกล้องเลย